ครับมาเราจะมาลองไอ้เครื่องอิเซกิอันนี้ 3CD นะตัวแรงแรงเยอะที่สุดนะครับนี่ ท่านลูกค้าซื้อไปท่านจะสบายใจท่านจะได้ว่าเครื่องทางร้านเรานะไม่หลวมไม่ไอน้ำไม่ดัน ก่อนจะส่งเราจะ test น้ำอันนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่า test เครื่องเราติดเครื่องเรา test ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ test น้ำว่ามีน้ำดันมีอะไรไหม พอเวลาส่งลูกค้าเราจะอัดเป็นวิดีโอให้อีกทีหนึ่งไป ฟังเสียงเลยสวยๆเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะครับนี่เครื่องเดิมๆนะครับ โอ้ ผ่านน้ำไม่ต้องกลัวนี่ จะผ่านน้ำให้ เห็นไหมครับควันไม่ไหล โอ้ ควันเครื่องวิ่งดีครับ ควันเครื่องวิ่งไป เฮ้ย ท่อระบาย ลมควันไม่มีเราเร่งมัน โอ้แรงของเขาจริงครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ ลองทีนึง ไป ไม่ไอไม่หลวมไม่ดัน โอเค ทีนี้มีนี่ กดดับแล้วก็มีสวิตช์ไว้ต่อดับเห็นไหมครับเวลาดับเครื่องดีมันจะมีแรงอัดแรงเหวี่ยงอย่างนี้ครับแจ๋วครับ